อ่าช่วยกันครับดีมาก
คนให้มันเรียบเลยโอ้โหคือเกมไปเปลี่ยนอะ
โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขยี้ขยี้ขยี้แล้วครับ
เอาแบบนึงนะ
คนทำไมอ่ะ
เย้
จะคนแบบเครื่องซักผ้าเหรอ
นี่เหมือนเครื่องซักผ้าเลย
อืมขยี้
แต่มันต้องเห็นมือ
ซักมือต้องขยี้ด้วยมันจะสะอาด
พอแล้ว
เออเด็กชายไบร์ทขยี้อีกหน่อย
ดู
เด็กชายไบร์ท <laughs> เด็กชายไบร์ทไม่ขยี้เหรอเห็นตอนแรกๆขยี้
เอ้า
อ้าวก่อนอัดนายขยี้อ่ะ
ฮะ
ก่อนอัดคลิปมานายขยี้ผ้านะเอาขยี้สิ
เดี๋ยวเพิ่มดิตอนนี้ผ้า
อ้าว โอเคโอเค
ดูผ้าดิผ้า
ผ้าเยอะไหมโอเคโอเคสวัสดีครับก่อน ไบร์ทสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับครับครับ
ครับครับ
พอก่อนพอก่อน
สู้ตายครับ